สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
เวสป้าค่ะ
เวสป้าที่ขี่ได้ป่ะ
ได้ค่ะ
ว่าไงน้องสาว ไหวหรือเปล่า baby baby
สถานะอะไรครับ
โสดค่ะ
อยากจะพูดจะคุยกับเธอให้มากกว่านี้ แต่กลัวว่าเธอจะมีคนที่แสนดีอยู่แล้ว
มีคนมาจีบบ้างไหม
ก็มีบ้างค่ะ
คนที่เข้ามาเป็นคนแบบไหนครับ
bad boy
ชอบ bad boy
bad boy
เธอบอก bad bad อ๋อคอกันแป๊บแป๊บพอผมแค่มากับแร็กซอ
เวลาคนทักมาหาเราเราเป็นคนตอบแชทช้าไหม
ถ้ามี feel ก็จะตอบ
คนที่เขาทักมาหาเราอ่ะเราจะปล่อยให้เขาแชทหนักขวาไปตลอดไหม
ไม่ค่ะ ถ้ารู้สึกว่าคุยกันแล้วโอเค ก็อาจจะหนักขวาเราก็ได้
แชทนี้มันหนักขวาแต่ฉันยังไม่อ่อนล้ายังทักไปหาเรื่องคุย
คิดเห็นยังไงอะครับกับคนที่เขาคุยกันมาตั้งนานแล้วแต่สถานะจบแค่พี่น้อง
ก็ไม่คิดไงค่ะอาจจะเข้ากันไม่ได้
เจ็บไหมคิดว่า
ก็อาจจะจุกๆหน่อย
มีสิทธิ์เป็นได้แค่น้องจะเรียกร้องอะไรได้ตื่นเช้ามาเธอก็หายอันนี้พอเข้าใจได้
ถ้าสมมุติว่ามีคนมาดูคลิปนี้อยู่อะครับอยากจะบอกอะไรกับคนพวกนี้
ถ้าชอบก็ติดต่อมาค่ะ ถ้าคุยกันแล้วโอเคก็ไปกันต่อค่ะ
คุยกันนานไหม
บางคนถ้าใช่ก็อาทิตย์หนึ่งก็พอ
คนที่ใช่ก็อาจจะไม่ต้องพยายามแต่เราเป็นพยายามกับคนที่ใช่สำหรับเธออยู่แล้ว
<laughs> โอเคได้ค่ะ
ใช่ไม่ใช่ไม่รู้แต่ที่รู้คือฉันไม่ใช่จำได้ไหมที่เธอพูดไว้ว่าคนแบบฉันมันคนไม่ใช่
Mega Style
น่ารักไหมไม่รู้แต่เราให้รักอยู่นะรู้ไหมดูแลแบบไม่พักเพราะหวังได้รักไม่ใช่ผลักไส